ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ จะพามาดูนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับแต่เราก็ทดลองนะครับลองดูนะครับ เหตุผลที่ปลูกเพราะชอบกินนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมาทำอะไรนะปลูกทุเรียนอะไรแบบนี้ นะครับ ให้ดูก่อนเลยครับ มิดครับพื้นเมืองครับ นี่ครับมันมันเริ่มจะงอกแล้วนะครับ ให้ดูนะ เราก็ กินแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้ ประมาณสัก สามวันมั้งครับเนี่ยมันก็เดี๋ยวมันมีรากเปียออกมาให้ดู อ่ะนะครับทุกคนเห็นแล้วเนาะ อ่ารากมันจะเปียออกมานะครับ คราวนี้ ระยะที่ปลูกนะครับตอนนั้นเคยมาขึ้นร่องไว้แล้วนะครับที่ตรงนี้ก็ ความสูงจากระดับน้ำทะเลน่าจะประมาณแค่สามร้อยเมตรไม่สูงนะครับแต่ว่ามันเป็นที่ที่ติดแม่น้ำนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเนาะ แม่น้ำนี้เขาเรียกว่า แม่น้ำน่านนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยาก จะลองปลูกทุเรียนนะครับ เพราะว่า เหตุผลหลักๆคือชอบกินนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะ มันมาปลูกอะไรกันอย่างนี้แปลกห้ามว่าผมแล้วกันนะครับเม้นได้ นะครับแล้วก็ติชมกันได้นะครับแต่ว่าเราอยากลองเนาะนะครับน่านะครับเรามาดูพื้นที่ปลูกครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้ต้นจริงไม่ได้มาปลูกนะครับเดี๋ยววันจริงเราก็ต้นมาลงกลางเนาะเพราะว่าท่อก็ยังไม่ได้เดิน นะครับวางไว้เลยครับ วางวางไว้นะครับคือกัน กัน เอาไม้ปักไว้นี่ไม่ใช่อะไรนะกันหมานะครับหมาสุนัขมันเยอะนะครับ วางไว้เฉยครับ เสร็จแล้วครับเอาดินกลบเลยครับ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับทดลองดูนะครับก็เดี๋ยว เราก็ลองมาติดตามชมกันอีกทีนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ปลูกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เดินท่อน้ำเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะมาปลูกต้นจริงกันนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวลอง ติชมกันมาแล้วครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับให้คำแนะนำกันได้นะครับว่าเอ๊ะ ผมมันแปลกหรือเปล่านะคิดแปลกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือต้องการเอาพื้นเมืองไว้เอาไว้เสริมรากเนาะ นะครับเพราะว่าทุเรียนมันโค่นง่ายนะครับเราก็เลยเสริมไว้เป็นสามต้นแล้วกันสามเหลี่ยม นะครับแล้วเราเดี๋ยวเอาต้นจริงมาปลูก นะครับเพราะว่าดินตรงนี้มันจะรู้สึกว่าเป็นดินร่วน บนทรายนะครับแล้วก็ มันถ่ายเทน้ำได้ดีนะครับผมว่ามันน่าจะโตอยู่ ครับไม่ได้มีการทดลองนะครับว่าไม่ได้หาค่าความเป็นกรดเป็นเบสอะไรนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวลองติดตามแล้วกันนะว่าปลูกแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ